สิบห้าบาทวันนี้เราไม่ขายเราขายแค่เก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นครับแถมสบู่เป็นก้อนของพี่น้อง
เอาอย่างละ
พี่น้องก็สะดวกยางมาเอานะครับจากทีมงานของเราเดี๋ยวเราจะลงไปส่งเองนะครับเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเอง
เอาส่งปลาแล้วนั่น อร่อยเลยโอ้ โอ้ยสิซื้อกระตามไม่ลูกใช้ก็หมดลูกหลาย
ครับพี่บอกพี่ให้เราบอกว่าครับใช้ระบบต่อด้วยนะครับ
นอน
ชื่อที่เกิดประสงค์หาปู่ย่าตายายหาพ่อมาแม่สามีภรรยาที่ลูกหลานจากเสียงที่หก
ได้อยู่ได้อยู่
คิดฮอดผู้ใดเขียนลงไปโลดปู่ย่าตายายเฮาญาติโกโหติกา
ผสมผสมผสมร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ปลาส้มครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบ
ไปยังลาไป
ตรวจน้ำรับพรอุทิศส่วนกุศล
บาท ปกติราคาหนึ่ง
เอ็ด
กันที่นะครับ
ร้อยแปดสิบบาทเข้ามาขายครับพี่น้องครับ
ให้พี่น้องมา
วันนี้ราคาพิเศษให้กับพี่น้อง
บ่เอกไม่ได้ใจปลูก
ที่ได้
ร้านค้า
สองคนสิบบาท
นะครับ
ครับที่เมืองร้อยเอ็ด
สมเด็จ
ถ้าเป็นที่พร้อมนี้ตรวจน้ำสะเดาะ
นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
เอา
เคราะห์
สิบสอง
เอาเนี่ย
พร้อม
ห่อแบบจุกๆนะพี่น้องครับ
ดีแต่เนี่ยเป็น
ผู้ใดอยากให้สะเดาะเคราะห์เด้อมาขึ้นผู้ชายแล้ว
ห่อใหญ่เต็มปากเต็มคำ ปลาส้มปลาตองครับพี่น้องแฟนครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ไปมาเกิดสะเดาะเคราะห์ต่ออายุการขึ้นผู้ชายไปที่ไหน
ผู้ใดไม่สะดวกเดินมาบอกด้วยพี่น้องเด้อเดี๋ยวเราจะไปส่งเองนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ
ผลผู้ชายแล้ว ผู้ใดไม่เขียนผู้ใดไม่เขียนคือ
เอ็ด ไปปรุงไปยายสอบไปยายซื้อ
พระประกอบมาต่อเด้อครับเด้อขอความมองผลไทย
ปลาแดก ไปยายปรุงลูกถือไปพร้อมถือไปพร้อม
ปัจจัยเนี่ย พระพุทธศาสนา
เออนอนกันนอนแดง
ของข้างมาเนี่ยมาสะดอกเคราะห์
โทษนะครับแม่โทษครับโทษครับ
ดัก
ถวายเรา
อะไร
การทำบุญบูชาพระขอถวายโลงศพสะดอกเคราะห์กัน
ไม่นอนแต่นี่ เอ๊ะ
นะครับ
ไม่นอนแต่เล่นเพีย
แล้วไปโลกได้ไปตัวไหนมาท่านไป
คือไม่พากันไปหาหมอหรอ
พ่อจะได้เสียงที่ของเรา
เนี่ยแม่ห้าสิบบาทร้อยห้าสิบบาท
ได้สายลูกชาย
เอาคาว่านคาว่านลุกลุกลุก
ผู้ชายผู้ชายไปได้เสียงที่ของ
เสียงจากเวทีทำการแสดงสดหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับแฟนๆครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบนมัสการไปยังพระเดชพระคุณพระเถรานุเถระพระภิกษุสงฆ์สามเณรทุกรูปครับ ผู้นำชุมชนทั้งฝ่ายบริหารและฝ่ายปกครองครับรวมไปถึงคณะกรรมการฝ่ายจัดงานทุกท่านขออนุญาตนะครับลานบุญทนล้นด้วยกันแล้วกันครับสามทุ่มตรงครับแฟนๆครับทางทีมงานคณะกรรมการพร้อมแล้วที่จะทำพิธีเปิดการแสดงครับ เสียงปรบมือดังต้อนรับพิธีกรดำเนินการบนเวทีแห่งนี้พร้อมกับทีมงานคณะกรรมการครับ
นั่งทำบุญกันไปเรื่อยๆก็แล้วกัน
เปียคือว่าพากันไปตั้งอะไรมันจอดไหม คุณไหม จอด จอดทั้งหลัง ที่หวังคนยัง พอละเนี่ยมันมาออกเพราะกระเทือนปวด
กราบนมัสการองค์พระมหาธาตุที่เคารพอย่างสูง กราบนมัสการท่านพระครูอดุลจันทคุณเจ้าอาวาสวัดพรามอุดมเวทพร้อมคณะสงฆ์ทุกรูปด้วยความเคารพ
เปิดไฟให้เพื่อนแม่
ขอต้อนรับท่านพ่อแม่พี่น้องพุทธศาสนิกชน
ปลาส้มค่ะแม่ ร้อยห้าสิบแม่นค่ะแม่ใช่ปลากาย
ผู้ใจบุญทุกท่าน เข้าสู่บรรยากาศงานนมัสการองค์พระมหาธาตุในค่ำคืนสุดท้ายด้วยความยินดียิ่งค่ะ
ร้อยห้าสิบ มี
ในค่ำคืนนี้
มันมีกี่ห่อ สิบสองห่อโลนึงค่ะแม่
ได้รับเกียรติจากท่านกำนันตำบลพนมไพรพร้อมคณะกรรมการบนเวที
ค่ะ อร่อยแม่อร่อยปลากาย ยายจะไปอบเอาค่ะแม่
ดิฉันขอแนะนำท่านพรพิรมบุญหงษ์กำนันตำบลพนมไพรค่ะ ท่านประภัยศรีอารีเกื้อพัฒนาการอำเภอพนมไพร ท่านศิริศักดิ์สอสมบูรณ์สมาชิกสภาเทศบาลตำบลพนมไพร ท่านทวินจันทมาผู้ช่วยเลขานุการ ท่านมานิตผู้ปัวผู้ใหญ่บ้านหมู่สองตำบลพนมไพร ท่านสันตินักลำผู้ใหญ่บ้านหมู่สามตำบลพนมไพร ท่านสุกัญญาโตไทยะผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ตำบลพนมไพร ท่านสุทธิพงศ์ดอนนามผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสี่ตำบลพนมไพร และอีกหลายๆท่านบนเวทีรวมทั้งท่านคณะกรรมการที่อยู่ด้านล่างนะคะที่ไม่ได้มาขึ้นมาบนเวทีนี้นะคะสำหรับดิฉันจรัญพรหงสาลาผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองอำนาจเจริญผู้ช่วยเลขานุการค่ะ ในโอกาสอันดียิ่งนี้นะคะใครขอเรียนเชิญท่านพรพิรมบุญหงษ์กำนันตำบลพนมไพร ได้กล่าวพบปะกับท่านพ่อแม่พี่น้องประชาชนและกล่าวเปิดมหรสพในค่ำคืนสุดท้ายขอเรียนเชิญค่ะ
เอาปิดงานบ่มื้อนี้ เอาปิดงานบ่รู้จักมื้อนี้
กราบนมัสการองค์พระมหาธาตุ นมัสการพระครูอดุลจันทคุณเจ้าวาดวัดกลางอุดมเวท และพระคุณเจ้าทุกรูปเป็นอย่างสูงค่ะ ดิฉันนางพรพิรมบุญหงษ์
เก้าสิบเก้าบาทครับ เก้าสิบเก้า
กำนันตำบลพนมไพร มีความยินดีและก็เป็นเกียรติเป็นอย่างสูง
ถ่ายรูปได้นะครับ
ที่ได้รับเกียรติ ได้มาร่วมงาน
วันหนึ่งบาท
องค์ นมัสการองค์พระธาตุวัดกลางอุดมเวทซึ่งเป็นการสืบสาน ประเพณีทุกปี ของชาวอำเภอพนมไพร ทุกคนค่ะ วันนี้เป็นคืนสุดท้ายของ การจัดงาน นมัสการองค์พระมหาธาตุ คืนสุดท้ายซึ่ง คืนนี้เป็นการสืบสานประเพณีและเป็นการร่วมทำบุญ จากประชาชน หัวหน้าส่วนราชการผู้มีจิตศรัทธาผู้มีจิตศรัทธาและก็ศาสนิกชนทุกท่าน วันนี้เป็นการ แสดงคณะหมอลำคณะ เสียงวิหกนกพงศกร ค่ะในโอกาสนี้ ค่ะดิฉันขอ กล่าวเปิดงาน คืนสุดท้ายของ บุญประเพณี บุญเดือนสาม ของ การ นมัสการ องค์พระมหาธาตุของชาวอำเภอพนมไพร ขอขอบคุณค่ะ
ขอขอบพระคุณท่านกำนันตำบลพนมไพรเป็นอย่างสูง ดูหมอลำให้สนุกลุกนั่งให้สะดวกอย่ายกพวกตีกันให้ชวนกันไปทำบุญช่วยกันทนุบำรุงพระพุทธศาสนาเดินทางกลับบ้านด้วยความสวัสดิภาพขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
ครับผมในนามทีมงานหมอลำเสียงวิหค นกพงศกรนะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณไปยังทีมงานคณะกรรมการครับทีมงานผู้นำรวมไปถึงท่านพิธีกรกิตติมศักดิ์นะครับที่ให้เกียรติบนเวทีแห่งนี้พี่น้องพนมไพรครับพี่น้องจากภาคไกลภาคไกลพี่น้องจากต่างจังหวัดนะครับแฟนๆที่อยู่ด้านหน้าเวทีตอนนี้ที่รับชมอยู่ทางบ้านด้วยแล้วกันครับพี่น้องครับก่อนที่ที่ทำการแสดงนะครับหมอลำเสียงวิหคครับส่งมอบสองก่อนลำบนม้วนจากศิลปินตัวน้อยๆครับถือว่าเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ชูศรีวิไลนะครับเป็นคนผลิตมาฝากเนื้อฝากตัวกับพี่กับน้องสองก่อนลำครับจากน้องฮันนี่น้องแตงไทยศรีวิไลเสียงปรบมือดังๆครับ
เที่ยวสายบุญจิตใจเป็นกุศล ส่วนท่านใดมีจิตใจอยากอนุเคราะห์สงเคราะห์ก็เชิญทางด้านนี้นะครับ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะครับช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยากช่วยเหลือผู้ ตกทุกข์ได้ยากเป็นส่วนหนึ่งกับทางสมาคมนะครับส่งเขาเป็น บุญการกุศลย้อนสนองกลับไปเพื่อเป็นกองบุญเพื่อสาธารณกุศลสาธารณประโยชน์นะครับ เงินทุกบาททุกสตางค์ย้อนสนองกลับไปช่วยพี่น้องในเขตอำเภอพนมไพรนะครับ ไม่ว่าจะ จังหวัดอื่นไม่ว่าจะ เจ็บป่วยไข้ไม่กังวลนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงนำส่งถึง โรงพยาบาล ทางสมาคมพ่อก็จะช่วยไปช่วยอนุเคราะห์สงเคราะห์สร้างบ้านให้แก่คนยากจน สร้างห้องน้ำให้กับคนพิการนะครับอยู่ทุกปีนะครับทุกทุกเดือนหนึ่งหน พี่น้องมีศรัทธา มีจิตใจอันเป็นกุศลมีจิตใจอันเป็นอยากจะเอาเคราะห์สงเคราะห์ เพื่อนมนุษย์ร่วมโลกก็ส่งทางด้านซึ่งเป็นต้นเจ้าบริ จากกับทางสมาคมสัตว์เป็นองค์การการกุศล กับทางกู้ชีพกู้ภัยวัดราง ซึ่งจะเปิด รับบริจาคเป็นประจำปีละครั้งในงานเทศกาลบุญต่างๆนะครับ ปีละครั้งครั้งละสามวัน เท่านั้นเองนะครับที่จะตั้งโต๊ะเปิดรับบริจาคแบบนี้ ให้ผู้ที่มาร่วมงานให้ผู้ที่มาเที่ยวงาน ได้มีโอกาส ได้เขียนชื่อนามสกุล ร่วมบุญร่วมกุศลกัน ส่วนหลังจากวันนี้แล้วผ่านไปนะครับพี่น้องก็ยังสามารถร่วมบริจาคได้เสมอทุกวันทุกวัน แต่การบริจาคก็คงจะ เปิดรับบริจาคจุดเดียวนะครับก็คือถวายที่กุฏิหลวงพ่อ ถวายกับหลวงพ่อเองนะครับ จะไม่มีใครรับแทนไม่มีหน่วยงานไหนออกไปรับบริจาคอย่างนอกอย่างนอกนะครับ หลังจากทำบุญประจำปีก็จะ ในส่วนของการรับบริจาคร่วมทำบุญกับหลวงพ่อ ที่เป็นพระคุณที่กุฏิที่เดียวนะครับ เพราะฉะนั้น ทางเทศกาลบุญเดือนสามนะครับสมาคมสัตว์บุญเดือนธรรม ของเจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยวัดกลาง ได้เปิด บริการเปิดรับบริจาคนะครับสิ่งปัญหาต่างๆนี่คือส่วนที่ พี่น้องสาธุชนคนบุญคุณพ่อคุณแม่บริสุทธิ์ในการให้หลวงพ่อได้สร้างได้สร้างได้เป็นลาน ให้เป็นเสาให้สั่งเป็นที่ให้เป็นบุญกับงานกุศลให้เป็นกุศล ร่วมบุญกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำบุญเพื่อ
พี่น้องครับอย่าลืมสร้างปลาร้าบองนะครับกดลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ
พระพุทธศาสนากับการพิการ ก็เรียนเชิญเข้าอุโบสถนะครับ
บอในประเทศ
รอบพระธาตุ บูชาดอกไม้บูชาดอกไม้ธูปเทียนทองเป็นต้น มีการทอดผ้าป่ามีการ
เป็นแก้วบองกุ้งสดครับ
เป็นเจ้าภาพทอดป่ามีการมาบวชเป็นต้นนะครับในการพระในการทอดผ้าเป็นต้น ส่วนในส่วนนี้เป็นการร่วมนะครับเป็นการร่วมกุศลเพื่อกุศลในการทอดป่าเป็นต้นช่วยเหลือ
แม่พ่อสุภาพไปกินกับ
ผู้ที่ยากนะครับในสังคมนะครับ
เปิดร้านขายปลาแดกดีๆตอนนี้เปิดร้านนะครับไง
ใน ส่วนที่เพื่อจะเอามาจากกองบุญ
เปิดร้านเดี๋ยวนังนก
เมตตา นะครับ ทำเพื่อพระพุทธศาสนา กองบุญนี้เพื่อช่วยเหลือพี่น้องที่ยากหรือว่าบูชาเป็นเจ้าภาพโลงศพ
ร้านพ่อค้านกพงศกรครับ
ศพไร้ญาติยากไร้ นะครับ ได้มีโอกาสนะครับครั้งวันสุดท้ายได้อยู่ได้อาศัย เพื่อกายก็จิตใจเป็นความเดินเดี่ยวเดียวดาย
ใช้กล้องเลยเนี่ย
ตกทุกข์ได้ยากมากไม่มีเสื้อผ้าไม่มีใส่ ผ่านไปไปในห้องโตห้องกราบทางสมาคมมีผ้าขาวมีโลงศพ
มาเป็นพูดสิงใส่ดี
สร้างโลงศพเพื่อเป็นอะไร ให้กับผู้ที่เสียชีวิต นี่คือสิ่งที่จะยังสนองช่วยเหลือสังคมนะครับเพราะฉะนั้น ต้องขอบอกขอเรียนเชิญท่านผู้มีจิตใจบุญเอาเชิญด้านในจ้ะคุณที่เกิ นั่งเลยนะครับเก้าอี้ว่างนั่งมีหลายตัว นะจ้าที่ในเก้าอี้ว่างสามสี่ตัวเชิญนั่งได้เลยนะครับ
ค่ะเอาจักเอาจักกล่องค่ะแม่
นั่งได้เลยหรือจะทำเป็น
ปุละปุละเก้าสิบ
สแกนจ่ายก็ได้นะสแกนจ่ายผ่านคิว
เก้าสิบเก้าบาทครับ
อาร์ code ก็มีนะครับสแกนจ่ายก็มีนะครับ
ป๋องละ โอ้ยเนาะ
ให้พี่น้องได้ทำกันเดี๋ยวรอแป๊บนึงเก้าอี้ข้างในว่างอยู่สองตัวใช่ไหมจ้ะข้างหน้าว่างอยู่สอง
นี่ค่ะแม่
แม่ยิ้มมาเลย
ตัว
นี่ค่ะแม่สมนกกับพี่
เอานั่งเลยคุณแม่นั่งเลยจะพูดนั่งเลยครับ
สมโลกครับไม่ได้ถอนขน
รอคิวก่อนนะครับนั่งเลยจ้า
สมโลกไม่ได้ถอนขน